มาพ้อเห็ดจ้า หลายคัก เบิ่งเนี่ยล่ะ เบิ่งเนี่ยล่ะ เห็ดเหลืองค่ะทุกคน เห็ดมันปู เห็ดมันปูสวีเดนค่ะพี่น้อง มาสิพาเอาสองอันนี้ก็เลยจ้า ได้แล้ว แล้วก็ตัดขาใส่ตาพี่น้อง งามคักงามแน่ เบิ่งเนี่ย อุ้ย อ่อนซ้อน เบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้อง โอ้ย ตัดขานะคะ ฟ้าวเก็บเอาก่อนพี่น้อง ซ้ำคนบ่คันได้มาเห็น อุ้ย เลิศ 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 มันเลิศอะ
ราคาเห็ดมันปูที่สวีเดนปีนี้นะคะ ราคาขึ้นห้างอยู่ที่กิโลกรัมละ 179 โครนพู้นเด้อพี่น้อง ตกเป็นเงินไทยประมาณกิโลละ 600 บาทบ้านเฮาจ้า ปีนี้สวีเดนฝนตกดีคักพี่น้อง หมากไม้ป่าบลูเบอร์รี่หรือว่าหมากหยังกะซ่างดกคักดกแน่ เห็ดก็ออกหลายแตกอยู่บึ้มๆ มันคักมันแน่พี่น้อง แม่นแท้ผู้ใดเก็บขายนี่ อู้ย สนุกเอา ส่วนเฮานี่บ่วาสนาพอได้เก็บกินไปก่อนนะจ๊ะ เห็ดอันนี้ถ้าเห็นนี่นั่งเอานอนเอาพุ้นเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาเกิดอยู่เป็นปืดเป็นหมู่เป็นหยัง เหลืองอร่ามงามตาเลยจ้า แต่ว่าอันที่เฮามาเห็นนี่ก็ตรงกะเต็งแน่ แต่ว่าก็สวยอยู่พี่น้อง แม่นผู้ใดเป็นคือกันบ่ ยามเก็บนี่อยากได้แต่ดอกใหญ่ๆ ตึงๆ สวยๆ ยามแกงยามกินนี่เป็นหยังคือท้าวเคลียร์หาเอาแต่ดอกน้อยๆ นุ่มๆ แท้ แม่นผู้ใดเป็นคือกันบ่น้อจ้า ก็นี่ล่ะจ้า หน้าตาเห็ดมันปูประเทศสวีเดนนะคะ หรือเขาเรียกกันว่าคันตาแลนนั่นเองจ้า แต่ว่าถ้าขายส่งต่อ อันที่บ่ผ่านพ่อค้าคนกลางก็คือขายให้กันเองนะคะ ก็สิโลละถูกลงพี่น้อง ก็สิประมาณ แล้วแต่ปีนะคะ บางปีก็ 100 โครน 150 แล้วแต่ แต่ละเมืองไม่เท่ากัน แล้วแต่เราจะเว้ากันเอา เคลียร์กันเอาจ้า มื้อนี้ก็เอาพอส่ำนี้ล่ะจ้า พอได้แกงได้กิน พอได้เว้านำหมู่รู้เรื่องจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ